ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา รายงานข่าวจาก
เซียนข่าว
มาเลยค่ะ ข้อต่อไปนี้นะคะข่าวนี้นะคะเป็นเรื่องราวข่าวกีฬาค่ะ เป็นข่าวกีฬาที่เมื่อพูดไปแล้วเนี่ยหลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จักบางคนอาจจะไม่รู้จักก็ได้นะคะ เพราะถือว่าเป็นกีฬาใหม่ แต่ว่าเติบโตเร็วมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะคะ เพราะว่ามีกว่า สองหมื่นสี่พัน โรงเรียนทั่วโลกนี้นะคะ ได้บรรจุกีฬาชนิดนี้นี่นะคะ เข้าไปเป็นหลักสูตรพละศึกษาแล้วนะคะ เรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะว่า กีฬานี้คือกีฬาอะไร พบกับนักกีฬาของเราในวันนี้เลยค่ะ โอ้เอาล่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะแนะนำตัวกันนิดนึงดีกว่านะคะเอาน้องเล็กก่อนชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ พีเจนครับ ชื่อจริงชื่อเด็กชายกิติทัศน์ไกรวุฒิวงศ์ครับ
เด็กชาย อ่า อีกท่านหนึ่งล่ะคะ
ครับเอ่อชื่อเล่นชื่อคริสนะครับ ชื่อจริงชื่อนายธนายชัยกวีพันธ์ครับผม
นี่แหละค่ะ ถามนิดนึงว่าเมื่อสักครู่นี้ที่เล่นเรียกว่ากีฬาเลยใช่ไหมคะ ชื่อว่าอะไรคะ
สแต็กครับ
สแต็กใช่ไหม
ชื่อเต็มๆคือ Sport Stacking ครับ
อืมแล้วอันนี้นี่เขามีกติกาอะไรกันยังไงบ้างอะคะ แล้วก็มีเออเทคนิคเห็นบอกมีการตัดสินสาม สาม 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 หก สามนี่คืออะไรคะ
ครับ คือการเล่น Stack เนี่ยนะครับจะมีอยู่สามประเภทครับ แบบแรกคือสามสามสามที่น้องพี่เจนโชว์อันแรกนะ
ค่ะ
คือจะมีแก้วสามกองแล้วแต่ละกองจะมีแก้วสามใบนะครับ
ค่ะ แล้วก็ทำอะไร
กลุ่มออกมาครับ
อ๋อ
อย่างนี้ฮะ
แล้วก็สามหกสาม
สามหกสามก็คือจะมีแก้วสามกอง อย่างนี้ฮะ
แต่กองกองกลางมีหกใบ
อ่าถูกต้องครับ อ่า
โอ้โห
แล้วก็แบบสุดท้ายเป็นแบบที่ถือว่ายากที่สุดนะครับ เรียกว่าแบบ cycle นะครับผม
ค่ะ อ๋อ แล้วเวลาวัดผลจะรู้ว่าใครแพ้ใครชนะ
อืม
วัดยังไงคะ
อ่าเราจะมีตัวนี้ครับ เรียกว่าตัว Stack Match Timer นะครับ เป็นตัวจับเวลาครับผม
อืม อ๋อ ตัวจับเวลา
คนที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไป
อ๋อ อันนี้นี่เองแล้วทั้งสองคนนี้นะคะ
อืม
ต้องบอกนิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ ว่าเก่งมากๆ เพราะว่าเป็นแชมป์ประเทศไทยใช่ไหมคะ
ครับผม
รุ่นเดียวกันเลยเหรอคะแข่งรุ่นเดียวกันปะรุ่นเดียวกันไหม
โอ้โห รุ่นรุ่นรุ่นเดียวกันมาก
<laughs> คนละรุ่นกันนะแข่งคนละรุ่นกันนะคะหนูว่าอยากให้พี่สมรักลองนิดนึงเพราะว่า
คนละรุ่นครับ
ใช่
รู้สึกว่านะคะมีความรวดเร็ว
ครับพี่สม พี่สมรักนี่จะถนัดอีกแบบฮะของของ
อ่าถนัดถนัดอ่า
ของไทยฮะผมดูแล้วพี่สมรักถนัดมาดูพี่
ไหนลองสิคะ
นั้นนะ
เอาแข่งแข่งกันนี่เลยแข่งกันรุ่นเล็กเลยให้รู้กันไปเลย
มาดู อันนี้ตั้ง
เดี๋ยวให้โชว์ให้โชว์ก่อนว่าต้องตั้งยังไงอ่าอ่าช้าๆเดี๋ยวดูดูดูน้องเขาก่อนช้าๆอย่างนี้นะคะสามกองจะต้องมีลักษณะแบบนี้คือต้องตั้งให้ได้สามกองแบบนี้ปุ๊บ
เป็นสามกอง
เก็บ
แล้วก็เก็บ
แล้วเก็บ
เก็บ
เก็บ
เก็บเก็บง่ายพี่เก็บง่าย
เก็บแล้วก็เอามือไปแอบ
โอ้ยง่ายง่าย
เก็บง่ายโอ้
หนึ
หนึ่งสองสามฮึบฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ย
่ง
เฮ้ย โกงอ่ะโกงอ่ะ
ถูกไหม
ไม่ถูกค่ะ
พี่บาสแกเก็บเลยนี่แกไม่ได้ตั้ง
เก็บเลยอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนี้ทำตามขั้นตอนเลย
อะไรฮะ
เอางี้ดีกว่านุ้ยว่านะแข่งกันให้ตั้งกันสามกองไม่ต้องเก็บ
ต่อให้อันหนึ่งอันตั้งเฉยๆต่อให้
อะไรเนี่ย
ต่อต่อให้ตั้ง
หนึ่งอันเลย
ต่อให้ตั้งให้เฉยๆหนึ่งอัน
อ๋อ โอ้โหดูถูกแล้วนะเนี่ย โอ้โห นี่ พี่ชกมวยมาเมียพี่ต่อให้เขาเนี่ย
พร้อมนะคะ พร้อมแล้ว เริ่ม
อัพ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ขนาดขนาดสองคนเท่าไหร่เท่าไหร่
หนูเห็นอันกองสุดท้ายพี่ล้าจัดให้สุดๆอ้าวแต่ว่าต้องมาดูกันดีกว่าว่าข้อนี้ใครจะชนะเดี๋ยวปรบมือให้แชมป์ของเราก่อนนะคะแต่ยังอยู่กับเรายังอยู่
ไหนอะ